สวัสดีสมาชิกใน เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าคลิปนี้ แอดมาลงแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ ของเช้าวันที่ห้าตุลาคมพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทาง ลงไว้เป็นทางเลือก อ่าสมาชิก สามารถ ที่จะพิจารณาได้ว่าจะตามหรือบ่ตาม ถ้าเราชอบเราก็จังตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน แต่เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เลขก็มีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้าง ก็เป็นธรรมดาพี่น้อง สำหรับหวยหุ้นดาวโจนส์นะ สำหรับอาทิตย์นี้ลงเมื่อคืน มือแรกคลิปแรก ก็หลุดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกหลายๆเฮาก็มาตาม มาเบิ่งมื้อนี้ ดาวโจนส์ สิเข้าบ่สิเดินบ่พี่น้อง เป็นวันที่สองของอาทิตย์นี้ของเดือนนี้พี่น้อง กลับมาเบิ่งกันเลยแนวทาง หวยหุ้นดาวโจนส์เช้าวันที่ ห้าตุลาคมพี่น้องแต่เป็นแค่แนวทางพี่น้อง ก็เบิ่งไว้ ชุด เจาะสองตัวบนล่าง ชุดเจาะสองตัวบนล่างก็จะมี สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ซ้ายวิ่งซ้ายรูด เด่นสอง อ่าลองสามพี่น้อง ซ้ายวิ่งซ้ายรูดเด่นสองลองสาม ถ้าบ่ชอบตัวเด่นก็เอาตัวรองไปจับพี่น้อง อ่าบ่ชอบอ่าเลขสองก็เอาสามไปจับพี่น้องก็จะได้ สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทาง หวยหุ้นดาวโจนส์ เช้าวันที่ห้าตุลาคม อ่าส่วน ชุดนิ่นพี่น้อง ชุดนิ่นไผมักนิ่นไผมักวัดดวงไผมัก อ่าหน่อยชุด อ่าก็ล่องเบิ่งพี่น้อง อ่าสำหรับหวยห้าน้อยก็นิ่นให้ตรงๆพี่น้องหนึ่งเก้า ก็ออกหนึ่งเก้า อ่าดาวโจนส์อ่า กสินิ่นให้พี่น้องสิออกว่าตัวนิ่น อ่ากะเบิ่งไว้พิจารณาพี่น้องอ่าพิจารณาได้ อ่า ชุดนิ้น ชุดนิ่นประมาณนี้พี่น้อง เน้นให้สองคู่เน้นๆวงกลมให้เลย มวยห้าน้อยกับวงกลมให้ตรง เน้นๆพี่น้องหนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าสำหรับห้าน้อย ดาวก็ขอให้แตกขอให้มาตัวเน้นพี่น้อง โชคดีมันมานทุกๆคนครับ